ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมผู้พันยาสูบนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม RoV เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ ถ้าใครอยากให้สอนโหลดก็ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 10 ผมขอ 10 ไลค์อ่ะ ถึง 10 ไลค์เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะ โหลดโคตรง่ายเลย ขั้นแรกก่อนที่เราเข้าเกมมาแล้วก็ไปดูที่ร้านค้ากันก่อน skin ใหม่กำลังเข้า เป็นทูเลนปะ เซิร์ฟนี้ยังไงล่ะ เพิ่งเปิดนะ เพราะว่ามันซีซั่นที่ 15 เอง ใช่ไหมวะ ประมาณนี้นะ ตัวละครขายแบบโคตรถูกเลยทุกคน ดูดิ ดูแต่ละตัวขายแบบโคตรถูกเลย ถ้าเป็นมาเซิร์ฟเราเท่าไหร่223ป่ะ 2388 ใช่ไหม ประมาณนี้นะ skin ก็ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็ ประมาณกับของไทยนะ ประมาณนี้ แต่บาง skin ก็แพงขึ้นมานิดนึง นะ <coughs> นะประมาณนี้นะครับ ดูสวยแล้วก็ ที่โหลดเซิร์ฟมาก็เพราะว่าใช่เสียงพากย์ญี่ปุ่น อย่างดีเลยทุกคนเสียงพากย์ญี่ปุ่น ต่อไปเราก็จะไปดู ฮีโร่กันนะครับ เขาฮีโร่ดูดิ บางตัวผมเขาแจกนะแบบแจกหนักมาก ดูดิ skin ไวโอเลต ของไทยเป็นครบรอบ1 ปีนะ อยู่นี่แจกฟรีครับ ถ้าคุณ login ครบ นี่ skin นี้ก็แจก skin epic ป้าของเซิร์ฟไทย แต่นี่ก็ไม่รู้นะว่าเป็น skin อะไรนะครับ แบบแจกโคตรถูกเลยทุกคน ดูดิ โอ้ใช่ดิ แจกฟรีนะ ดูดิแบบสวยมาก แจกฟรีทุกทีทุกคนแบบดีมากดีจัดเลย นี่คลิกซี่ ดูดิแบบ skin วอลโลพาร์ทนะ ใช่ไหมใช่ของวอลโลพาร์ทมันเป็น ดูดิแบบของเขาแจกฟรีอ่ะ login ครบแจกเลย ดีมาก แล้วก็โดยเฉพาะผมชอบที่สุดคืออลิส ไม่ใช่ชอบอะไรนะ นี่ลืมบอกเป็น skin นี้ก็แจกฟรี skin อลิสอันนี้ แจกฟรีนะครับ แบบดีแบบแจกเยอะมาก เยอะก็แบบเยอะที่สุดแบบเยอะ เยอะเหี้ยๆเลย แบบแจกเยอะมาก เดี๋ยวให้มันเล่นครบก่อน ประมาณนี้นะ ที่ผมชอบนะ ที่ผมชอบไม่ใช่อะไรนะ ชอบรูป ดูรูป ไม่ใช่กดผิดดูนี่ แบบน่ารักแบบทำไมเซิร์ฟไทยไม่มีอย่างนี้วะเฮ้ยแบบ เชี่ยน่ารักมาก น่ารักแบบผมชอบมากเลย เขาก็แจกเยอะนะเดี๋ยวนี่ผมจะให้ดู skin Butterfly แจกแบบ แจกฟรีอ่ะ2 skin อ่ะ ผมยังไม่ได้ซื้อนะ
賢明な選択ね。
แต่เขาแจก ดู
殺し合いを始めましょう。
เนี่ย skin เนี่ย แจกฟรีอ่ะ
剣を
ดีอ่ะ แล้วก็ skin นี่ skin Star Wars ป่ะเขาเรียกอะไรผมไม่รู้นะ แจกฟรีดูดิแบบแม่งโคตรสวย ไปอะไรอีก นี่นะก็ กิจกรรมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็อะไรก็ไม่รู้นะแบบ เยอะอยู่นะทุกคนแบบได้อยู่นะแบบแจกดีมากนะเซิร์ฟนี้นะ ผมว่าผมจะย้ายอยู่ บรรลุพาเขาก็ ดีนะแบบ ไม่แย่มากนะแบบ มีขั้นถึง50เอง ซีซั่นเท่าไหร่วะเนี่ย32ป่ะ แล้วกูจะกดออกทำเหี้ยอะไรวะ ไปดูในวิดีโอเขาซีซั่นเท่าไหร่ เราต้องกดดูใน วิดีโอนี้ซีซั่นที่ 3.2 ก็จะประมาณนี้นะครับ ถูกนะแบบ ดูเขาที่เขาให้ก็ได้อยู่ ก็นี่ skin อ่ะเขาแจกฟรีดูดิทุกคนแบบเซิร์ฟไทยมีไหมในบนโลกผาแต่มันไม่มี ดูไม่เก็บให้ถึงประมาณ50เอง ดีมากนะแป๊บเดียวด้วย ต่อไปผมก็จะให้ดูเสียงภาคตัวละครผู้หญิง ที่ผมมีนะ โดยย้ำนะครับว่าผู้หญิงไปดูกันเลย
準備はできているかしら。一切承知。任務了解。
あなたの力、見てみたいな。
行きましょう、ルナ姉様。悪魔から目を背けちゃダメよ。私に関わらない方がいいわよ。
一緒に遊ぶ人、この指とまれ。お友達になってあげる。
勇気こそが我々の最大の力だ。
明けの明星の輝きが大地を守るでしょう。
ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบาย